ค่ะนี่เป็นปั๊ม submerse นะคะ DC นะคะโซลาร์เซลล์นะคะ ยี่ห้อดราโกซ่านะคะ อันนี้เป็นรุ่น 4DS 6.5/60-96/750 นะคะ ค่าแรงดัน 60 ถึง 190 โวลต์ outlet นิ้วครึ่งนะคะ เป็นปากทางออกนิ้วครึ่งนะคะ ตัวนี้ 800 ถึง 3,500 รอบนะคะกำลังมอเตอร์อยู่ที่ 750 วัตต์นะคะ head สูงสุดอยู่ที่ 60 เมตรนะคะ ปริมาณน้ำสูงสุดอยู่ที่ 108 ลิตรต่อนาทีนะคะ 5 ใบพัดนะคะ ตัวนี้ก็สำหรับบ่อที่ว่าลึกกลางๆนะคะ แล้วก็น้ำก็ได้พอเหมาะนะคะ 6.5 คิวนะคะ ถือว่าโอเคนะคะ ตัวนี้ก็เป็นของโจไดนะคะ ยิงเลเซอร์มาเป็นของโจไดเลยนะคะ ของ control ก็จะเห็นได้เลยนะคะ ว่าเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็จะทำมาหลากหลายนะคะ ก็จะเห็นว่าเป็นของโจได ตัวนี้ก็เป็นของโจไดเลยนะคะ โรงงานโจไดการต่อแผงนะคะ 330 วัตต์อนุกรม 4 แผงนะคะ ไม่เกิน 190 โวลต์เป็นรุ่น high volt นะคะ ต่ออนุกรมได้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าค่าแรงดันจะเกินนะคะ ก็ไม่เกิน 190 โวลต์ก็ถือว่าโอเคนะคะ ใช้ได้เลยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ว่าต้องการใช้น้ำที่ค่อนข้างโอเคนะคะ ไม่เยอะมากแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไปบ่อก็พอสมควรนะคะ หรือว่าถ้าท่านใดไม่ทราบว่าน้ำออกขนาดไหนหรือว่าปริมาณน้ำต้องใช้ยังไงปั๊มต้องใช้ยังไงส่งไกลยังไงทางร้านก็ให้คำปรึกษาได้นะคะ โอเคนะคะ